สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็เจอกับ Yam นะคะ แล้วก็หมวยนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาไปดูร้านเหล้าที่ใหม่นะคะ ก็คือที่
รังสิตแฮชแท็กจ้า
เพราะว่าเราเรียนคลองหกก็คือเที่ยวที่คลองหกมันเบื่อแล้วนะ
เบื่อ
เราก็จะไปกันที่รังสิตนะคะ
เปลี่ยน
วันนี้เราก็จะไปดูกันว่าที่นั่นมีอะไรบ้างยังไง
น่าสนใจโดยเฉพาะ
อะไรที่มันน่าสนใจนะคะเราก็จะไปดูกันนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะคะ
Let's go
Let's go it's now Miss P ขึ้นให้สุดต้องลงให้มี
Let's slow it down little more.
ที่จะไม่เมาค่ะทุกคน เราจะไม่เมา
ไม่เมา
แล้วก็จะมาดูตอนกลับนะคะ ว่าจะเมาหรือไม่เมา
เดี๋ยวรู้อีดอกเมาหรือไม่เมา
เดี๋ยวรู้เลย
เดี๋ยวรู้
รู้เลย
Let's go ค่ะ
ข้างบ้านเชงเม้งตีละกันขึ้นเหล่าเต็งไปเปิด
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา
กี่โมงแล้ว
เท่าไหร่แล้ว
อีดอก3 ทุ่มกว่า
ก็ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงร้านเลยอะทุกคน คือแบบเราอยากถึงร้านแล้ว
ก็คือเวลาลีลาก็คือ
ลีลาเพราะมึงค่ะ
ไปแล้วประมาณ 3 ชั่วโมง
เพราะมึงค่ะ
เตรียมตัวตั้งแต่เท่าไหร่
4 โมงเย็นค่ะกลัว
ทั้งตั้งแต่4 โมง
4 โมงเย็นทำงานเสร็จนู่นนี่นั่นแต่งตัว
เนาะ กว่าจะออก 3 ทุ่มครึ่ง
โอ้ย
ร้านปิดกี่โมง
เที่ยงคืน
โอเค เตรียมตัวกลับค่ะอีดอกเมายังไม่ทันเสร็จเลย เดี๋ยวพอถึงร้านแล้วเราก็จะ ไปถ่ายกันอีกรอบหนึ่งนะคะ บ๊ายบายสิ
Let's slow it down little more. ขับรถเมาเหล้าเป่าแอลกอฮอล์
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่มอรังสิตแล้วแต่ว่า หิวก็เลยต้องกินหม่าล่าก่อนนะคะ นี่จากร้านหม่าล่าที่เราได้มานะคะ หม่าล่าไอ้หมวยหยิบหม่าล่าดิ แวะต่อแวะกินน้ำ สั่งน้ำนมสดแต่เราต้องไปกินอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ลงขึ้นแล้วก็ลงออกกำลังกายมีเข้าแล้วต้องมีออกออกแล้วก็เข้าแล้วก็เข้าแล้วก็ออก Let's slow it down little bit ขึ้นให้สุดต้องลง
นี่นะคะก็5 ทุ่มแล้ว แต่ว่า
ตอนนี้คือร้านปิดแล้วค่ะ นี่คือคนที่เราลากมาด้วย และดู ไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้นะคะก็คือหลังจากที่เราเมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะคะ เราก็จะมากินตีน้อยกัน
ใครเมา
เดี๋ยวเพื่อนกูคือหิวมาก หิวไม่ไหว ก็คือแบบเมาไม่ได้โดนด่า อย่าเมา
มึงอดค่ะ
ตั้งสติแป๊บหนึ่งนะคะ กินเนาะแล้วก็กลับบ้าน เดี๋ยวโดนเพื่อนด่าเนาะ
ขับรถเมาเหล้าเป่าแอลกอฮอล์ Let's slow it down little bit.
สุราเป็นเหตุให้พิการได้